แม่บีไปนอนห้องอื่นพ่อนน
เพราะว่าเขาต้องทำงาน
กลับกี่โมงวันนี้
คิดหลายแล้วบัด
นี่แหละลูกลงคอนเสิร์ตก็กลับ
คืนฮอดลาก็บอกบ่ต้องมาหยอกดอก
ผู้ใดล่ะ
พ่อ
อ๋อ
โจ โจกับพนนท์
ลาบ่ได้ขึ้นฮอดผู้ใดเด้
เออ
พ่อนั่นล่ะขึ้นฮอดล่ะ
ถนน ถนนมาแปลกมากเลยเนาะ จากถนนใหญ่ไหม มาสอดถนนอันนี้เหรอไปภูเวียงชุมแพเลย
ภูเวียง
ใช่
ภูเวียงมันชัยภูมิเหรอมั้ง
หนึ่งวันหนึ่งล้านวิวหนึ่งวันหนึ่งวันหนึ่งล้านวิวแล้วกัน
ใช่ไหม
ภูเวียงมันชัยภูมิ
หนึ่งมาแรง
ภูเวียงภูเขียว
พี่ที่สวัสดีค่ะ หนึ่งวันหนึ่งล้านวิว
พี่ผู้ใดจะเอาเพลงหลับไปเตยบ่ล่ะพ่อ
แล้วก็เต้ยให้ก่อนมือก็มือ
เป็นหยังเขาเขาบ่มักหล่ะบ่เป็นหยังเขาคือบ่เอาหล่ะไปเตยเพลงหล่ะไปเตยย้อนว่าหล่ะมาอยู่นำพ่อโจบ่เขาเลยขิว
เราเป็นแค่
เป็นอยู่นี่ก็เป็น
อืม
นั่นล่ะพ่อโจพ่อโจไปขิงเขาไว้หลายๆเขาเลยบ่อน
ไปกิน
ไปกิน
เขาเลยบ่เอาเพลง
ไปยังเกาะ
ไปยังเกาะ
เพลง
ไปกิน ไปทิ้งเข้าไปละ
ไปขิงเขาไว้หลาย
ลาบอกแล้วว่าอย่าไปขิงเขา
เพิ่ง
อ่า
เพิ่งเพิ่ง
บอกหยอกกันซื่อๆแล้วจ้ะอย่าสิมีดราม่าเด้เดี๋ยวมีดราม่ามาอีก
เอาไล่สดพอดีเตะ
พ่อนิกกี้หูบ่ หูบ่ แล้วสิเว้าอิหยังวะ
บ่รู้แม่ก็บ่รู้คือกัน
ใส่ใหม่ก่อน อย่าปวดมือ
สิบอกให้ว่าลากำลังเป็นสาวล่ะก็เลยบ่อยากเว้าหลาย
เออ
เออ
เอ้ย
รู้แล้วว่าตัวเองเป็นสาวแล้ว
ตั้งแต่หน้าเกี้ยงก็เป็นสาวรวด
เป็นสาวแล้ว
เออ
อ่า
งามพร้อม
อ่า
งามอองตองแบบธรรมชาติ บ่ต้องดัดแปลงบ่ต้องไปเสริมบ่ต้องไปเติมไปแต่ง
คือว่าพี่โยค่ะแก
อ้าว
ฮะ ไป
ลากับบ่ได้ปลอมเด้พ่อลามีแต่ของจริงทั้งนั้น พ่อโจนั่น พ่อโจนั่นพ่อโจนั่นเฮ็ดอันผู้ดังมาแม่นบ่
ดังบ่ต้องเฮ็ดผู้ดังเลยบ่
อุ้ย
ฮะ
แรงมากเลย
แรงมากเลยอ่ะ พอว่าได้เฮ็ดหมอเฮ็ดปติ
แต่ว่าแต่ตั้งแห้งเลยตั้งแต่เราอันนั้นแบบ รอบนั้นที่ว่าเราไปยังก่อไปรายการยังก่อที่เราไปนั่ง
ปวดแบบอ่อนๆมียาต้องกินยา
มันต้องฉีดละเพราะว่าเป็นออฟฟิศซินโดรมเลยอะ
เราเห็น
ส่งมาน่ะ
เพราะว่ามันมันต้องไปฉีดหาหมอหาหมอกระดูก
ด้วยการอย่างวะ
รายการยังยังก็บ่ฮู้ที่ว่า
แล้วไปฉีดเข้าเลย มันจะหาย
มามากับผู้ใดนี่ล่ะ
สวัสดีค่ะเบียร์
เอาขอช้อนดิ
อ่ะเบียร์มาสออยู่พุ่นอยู่หนางานพุ่น
คนไลฟ์ไป
ไปกทมเอาของฝากมาให้แหน่เด้
ไฟมันดับ
เดี๋ยวจะออกไปถ่าย
อ
อันอันอันเน็ตดีป่ะ เอาดูพอใช่ไหม
ซื้อของ
มือ ตาย
มาฝากแหน่เด้อของฝากนั่น
มันยกคอได้บ่บาด
อันนี้มันทูคอ
ไปดุนๆน่ะ
น่าจะได้อยู่นะ
มันยกคอได้แต่บ่
เคยรู้มาก
บ่บ่ได้เร็วแรงแต่มันยกคอได้
ลาขอหูฉลาม
โอ้เป็นไหนเนาะหูฉลามบัดนี้
หูฉลาม
เป็นไหนเนาะบัดนี้
หูงัวหูงัวบ่
หูอ่ะ
ได้แต่หูหมู
บายบาย แม่คุยน้ำพอ
บ่บ่คุย
อุ้ยบ่คุยอุ้ย
อุ้ย
บ่คุย
อุ้ย
เสียมทำไมพ่อเจ้าเห็นจะมักเสียมเสียม
เอาเสียดอีกเวอร์ เอา
หอมเลยหอมเลย
หอมเลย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 
หอมเลยหอมเลยหอมเลย หอมเลยหอมเลย
หอมเลยคนอยู่ข้างๆน่ะ
หอมเลย
พออยู่ข้างแม่บีเหรอ
ไม่ข้างเสียนนท์
นี่นี่ใคร
บอก
มันเป็นน้องข้างหน้าก็จะได้อยู่คนไทยนะ
ไปแน่จ้ะ
เซ็กซ่าหรอ
จ้าสิไปหาพี่หมอน
แค่นี้ล่ะ
อ่ะ
เอาเบานะพ่อเอกเนี่ยไม่มีใครบอกนะพ่อเอกสักคนเลย
พ่อเอกพ่อเอกเฮ็ดบาท
น้ำไปก็ได้น้ำไปก็ได้เดี๋ยวพี่เฮ็ดอันนี้แล้ว
เอาอุปกรณ์มาด้วย
พ่อเอกขายบัตร
ถ้าไฟมาต้องได้ยินเสียงหลวงพ่อเอาประกาศใช่ไหม มัน
เสียงดนตรี
เป็นไงบ้างเบียร์
แมน มันจะมีเสียงดนตรีทำการแสดงหลวงพ่อ
คลิปประมาณ
ปกติบ้านเทศนะหลวงพ่อ
บาท
ไฟดับเราก็เลยมาเดเทศซ้ำ
เออ
เพราะว่ามันต้องรอการไฟฟ้ามาหม้อแปลงมันระเบิด
อ๋อ
ปะพี่เบียร์
บ้านระเบิดเลยบอก
เด้อ
สวัสดีครับ
รีบเด้อ
เดี๋ยวจะไปหาอยู่
ขอทำการบ้านก่อน
เอาทำการบ้านก่อน อ๋อ
พี่โยต้องไปข้างหน้าไหมเนี่ย พี่โยไปข้างหน้า น้าไหม เราไปข้างหน้ากัน จู้แวบไปไม่ได้ทางนี้ ต้องไปทางไหน ไปทางไหนเลยพี่น้อง ไปทางพุ่นบ่ ไปทางพุ่น ทางนี้ปิด อันนี้เป็นน้องน้ำ เราไปทางนู้นดีกว่า แม่ปองมันออกไม่ได้ เราต้องไปทางนู้น นี่ทางนี้ออกง่ายกว่า ทางนี้มันไม่ได้ปิดสังกะสี ป้าดตัวเด็ดเลยนี่ นี่ ลากคักๆแบงลากคักๆบอค่ะ <laughs> คลิปค่ะ แม่ปองบ่ต้องเอาไล่แม่ปองเอาอันนี้เลย มันจังได้ ได้เบิ่ง นี่ทางนี้ไม่มีสังกะสี อาจารย์เอ ทักทาย นี่คนเยอะ อายะแล้ว อายะ
อยู่หน้าเลยไม่ต้องให้มันได้เต้น
อยู่หนาเลยติแม่
เอานี่เอานี่
อยู่หนาเลยติเดี๋ยวนี้
ว่าตั้งให้มันได้เต้นเขานั่งอยู่นี่นี่
อยู่หนาตรงเต้นเนี่ยอยู่หนาตรงเต้นเนี่ย จะเสร็จแล้ว เนี่ย คนอายะเลย
โอ้ยอีพ่อข่อย
คนมาแต่สายมาหลายแท้
เออสวัสดีครับสวัสดีครับ เนี่ยแหละแกว่าเดินทางมาอยู่ไม่มามาอ๋อโอเคโอเค
ไม่แกมากับนุ้ย
ถ่ายคลิปถ่ายคลิป
โอเค เดี๋ยวอัดถ่ายให้ดูใหม่